ครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คได้ อีพ็อกซี่ มาแล้วนะครับท่านผู้ชม อีพ็อกซี่ คือไอ้กาวปั้นแบบคล้ายๆแบบปูนดินน้ำมันนะครับท่านผู้ชม คือไอ้สองสีตัวเนี้ย จะต้องเอามาผสมกันนะครับ อ่า สัดส่วน อ่า เท่าๆกันคนละครึ่งนะครับท่านผู้ชม เพื่อที่บ่าวแจ็คจะทำ อ่า ฐาน ฐานนะครับ ฐานติดกล้องนะครับ ติดกล้อง บ่าวแจ็คมีกล้อง GoPro เนาะ GoPro แล้วบ่าวแจ็คจะเอามาติดกล้องไอ้เนี่ย เอามาติดตรงนี้ เนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ย จะมาติดตรงนี้ จะทำฐานติดนะครับ เอาติดกับ อ่า อ่า อะไรชาร์จ หมวกชาร์จของบ่าวแจ็คอะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำคลิป เอาไว้เก็บภาพสวยๆ ช่วงเวลาบ่าวแจ็คเดินทางเนาะ แล้วก็ใช้กาวไอ้ตัวเนี้ยติด ติดไอ้ตัวที่ว่าเราผสม ผสมไอ้ตัวเนี้ยให้มันเข้ากัน แต่เราก็กะประมาณ เอาบ่าวแจ็คจะเอาไปอย่างละนิด อย่างละนิด แล้วก็ผสมผสมนะครับ เนาะ เดี๋ยวมาติดตรงนี้ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ทำฐานกล้อง ติดหมวกกันน็อก โอเคเนาะ เดี๋ยวดู ดูตามไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นนี้บ่าวแจ็คจะต้องเอาสองส่วนนี้มา เอา เดี๋ยวก่อน เอาสองส่วนนี้มาผสมกันก่อน นะครับท่านผู้ชม ดูตามบ่าวแจ็คเนอร์ มองเห็นเปล่า บ่าวแจ็คจะเอาอ่า ไม่ต้องครึ่งนะ เอาแค่อย่างนั้นนี่ไปก่อน เพราะว่าจะใช้นิดเดียวเนาะ อย่างละครึ่ง สัดส่วนเท่าเท่ากัน นี่บ่าวแจ็คใช้แค่นี้แหละ บ่าวแจ็คใช้แค่นี้แหละ นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้มากเนาะ ใช้มาก มันก็ จะสิ้นเปลืองเปล่าๆ คงได้แล้วมั้งเนี่ย ก้อนเนี้ย คิดว่าได้ เรารีบปั้นนะครับ รีบปั้น นะครับ รีบปั้นแล้วก็เอามาผสมกัน เนี่ยครับ เอาสองส่วนตรงนี้นะครับ มาผสมกัน บี้ไปก็บี้มาเนี่ยครับ นะครับ อยู่ยี่ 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 บูบี้ บูบี้เงี้ยครับ เดี๋ยวถ้าพอมันเข้ากันได้แล้วเราเราก็มาทำฐานของมัน เนี่ยครับ โอเค ตรงนี้ก็ได้แล้วเนาะ ได้แล้วบ่าวแจ็คก็มาทาบตรงนี้เลย เดี๋ยวกันให้มันเข้าเนื้อกันก่อน นะครับ แล้วมาทาบตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไป เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ลืมลืมขั้นตอนมัน น้องมาตัดที่ปูนหน่อยแล้ว ตัดตรงนี้ก่อน มันเป็นกาว
อืม
บังกล้อง กันนะ ติดลักษณะเนี้ย มาตัดตรงนี้ ไอ้ที่ใส่สกอตเทปนี่นะครับท่านผู้ชมคือเรากันไม่ให้มันโดนไอ้ตัว อีพ็อกซี่มันมาโดนไอ้
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกอะครับ โอ้ยลืมเกือบลืมอ่ะ โอเคครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็มาดูนะครับ ว่าจะทำรวบรัดแล้วเนี่ย รีบรีบรีบ แล้วเราก็มาแปะตรงไหนมองแทบไม่เห็นเลยอะ ให้อยู่ในระดับอากึ่งกลางมันนะครับ โอ้ย แล้วก็กดไปนะครับ เนี่ยครับลักษณะเงี้ยครับเดี๋ยวเราก็ไม่ค่อยมาแต่งทีหลัง เนี่ยครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราตั้งฐานตั้งจุด มันโอคิดคิดว่ามันดีแล้วนะครับท่านผู้ชมคือตัวนี้ให้มันอยู่ในระดับเส้นตรงนี้ให้มันอยู่ระดับกึ่งกลางของหมวกกันน็อกเนาะแล้วก็ตัวฐานนี้เราก็เอาใช้ไอ้ อีบ็อกซี่อ่ะตัวกาว อีบ็อกซี่อ่ะเป็นแม่แบบเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยคอยให้มันแห้งคอยให้มันแข็งตัวนะครับพอมันแข็งตัวเสร็จนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาจัดแต่งรูปทรงมันเอาเดี๋ยวเราก็ใช้กระดาษทรายนะเรามาแต่งขอบมันใหม่ได้นะครับ เนี่ยครับ ลักษณะก็เป็นลักษณะนี้แล้วก็เราก็พอเราพอไอตัวกาวตัวเนี้ยมันแข็งมันมันเหมือนกับปูนอ่ะมันแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยเอาอ่าสเปรย์สีดำมาพ่น นะครับเอาสีดำมาพ่นแล้วก็อ่าตัวข้างหน้าข้างข้างที่มันติดหมวกกันน็อกอ่ะข้างในอ่ะเราไม่ต้องพ่นนะครับท่านผู้ชมเราเอาปล่อยให้มันดิบๆอย่างนั้นแหละถ้าเราพ่นนะเดี๋ยวเราใส่กาวอ่า สาม เอ็ม นะมันจะไม่ติดมันจะติด ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะหลุดแต่ถ้าลักษณะอย่างเงี้ย เราทำมันเนาะแล้วก็ค่อยๆทำมันแล้วก็เราก็แต่งขอบเดี๋ยวเราก็เอามีดขูดถ้ามันแข็งตัวนะเราก็ดึงออกมาได้ ดึงออกมาได้แล้วเราก็ค่อยมาแต่งให้มันสวยๆแล้วแต่เราจะแต่งมันได้เข้ารูปเข้าทรงของมันนะครับท่านผู้ชม เนี่ย เนี่ยดูคร่าวๆแบบนี้นะ อันนี้บ่าวแจ๊คทำแล้วนะสามอันนะครับท่านผู้ชม ไอตัว ใส่กล้องไว้ถ่ายอะครับ เขาเรียกว่าฐานกล้อง ฐานใส่กล้องหมวกกันน็อกเนี่ยครับ มันก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยเห็นไหม เดี๋ยวเราก็แต่งตอนนี้มันดูไม่สวยนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเราพอมันแข็งตัวแล้วเนี่ย มันก็จะสวยเอง แต่ที่สำคัญที่สุดนะคือตัวฐานตรงเนี้ยเราดูเส้นตรงกึ่งกลางเนี่ยให้มันได้เท่ากับกึ่งกลางหมวกกันน็อกนะครับท่านผู้ชม อย่าให้มันเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันจะกล้องมันจะมุมกล้องมันจะไม่สวย อืม เอาเราทิ้งไว้จนมันแห้งอะครับท่านผู้ชมแล้วเราค่อยแกะออก แล้วก็ตรงหมวกกันน็อกนี่นะเราใช้สกอตเทปใส่ปิดก่อนนะ เพราะว่ากันเพื่อที่จะให้กาวนี้ อ่าไม่เปื้อนกับหมวกกันน็อกเราอะ บ่าวแจ๊คใช้ไอ้พลาสติกใส่ปิดตรงไอ้ช่วงที่เราจะเป็นแม่พิมพ์ใส่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเวลาเราจะถอดออกนะ เราจะแกะตัวนี้ออกนะ แล้วก็ดึงพลาสติกตรงนี้ออกเลยออก เอาสกอตเทปอะดึงสกอตเทปออก เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกมาเป็นทั้ง แม่พิมพ์และก็ไอ้ตัวฐาน ครับท่านผู้ชมตอนนี้อ่าตัว ตัวแม่พิมพ์ตรงนี้มันก็แห้งเรียบร้อยแล้วเนาะ มันแห้งมันแห้งก็พอที่เราจะแกะออกมาได้เนาะแล้วเดี๋ยวมาแต่ง ตรงนี้ก็แข็งเรียบร้อยแล้วนะครับอาใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหรือสองชั่วโมงอะครับท่านผู้ชม ตรงนี้มันก็แข็ง แล้วทีนี้เบอร์เจอร์ก็ต้องแกะ แกะเอาตัวนี้ออกมาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวว่าจะแกะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เริ่มแรกเราก็แกะแบบนี้เลย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวนะ เนี่ยครับเบาแจ๊แกะ เดี๋ยวเบาแจ๊แกะตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ที่เป็นพลาสติกที่เราไอ้เทปอะครับ นี่ นะครับ เราก็ดึงออกเลย โอเค โอเค เอาออกละ เออ หลุดแหละ <laughs> เนี่ยครับ หน้าตามันก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม เนี่ย หน้าตาก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย นี่แม่พิมพ์มาแล้วเดี๋ยวตรง ตรงนี้เราไม่ต้องไปอา ไม่ต้องไปพ่นมันนะครับ แต่งมัน จัดแต่งให้เรียบร้อย ขอบมันให้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอากระดาษทรายขัดให้มันเป็นรูปเบิงรูปแบบมันดีๆครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม แต่ตรงนี้เบาแจ๊คทำไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยสนิท เพราะว่าไอ้ตัว พระเทพมันย่น <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเบาแจ๊คก็ใช้กาวใช้ไอ้กาว สาม เอ็ม สาม เอ็ม แปะฝั่งนี้ครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเป็นขั้นตอนเดี๋ยวเบาแจ๊คจะไปพ่น จะไปตกแต่งตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คไปพ่นสีเรียบร้อยแล้วไปพ่นสี สีดำเรียบร้อยนะครับแต่ตรงใต้นี้นะไม่ต้องพ่นนะครับตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่ต้องพ่นเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอากาวใส่เนาะไอ้กาว แอร์ สาม เอ็ม อ่ะมันจะได้ยึดให้แน่นถ้าสมมติเราพ่นไปนะ แอร์สีที่เราพ่นอ่ะมันจะหลุดออกแล้วก็ตรงนี้มันจะไม่แน่นนะครับ นะครับเราก็แต่งแต่ตรงนี้บ่าวแจ็ครีบทำนะครับท่านผู้ชม อ่าก็ไม่เป็นไรสำหรับอ่าบ่าวแจ็คเอาไว้ใช้เองเนาะ เนี่ยครับลักษณะมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เดี๋ยวก็ไปประกอบโอเคเนาะครับ แล้วอันนี้คือตัวกาวมันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะใช้ตัวนี้ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย แปะอันนี้ M เอ็ม สาม นะครับ สาม เอ็ม นะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามันเหนียวอ่ะมันยึดแน่นกว่ากาวสองหน้าแบบอื่นเนาะ นะครับ เนี่ยนี่บ่าวแจ็คก็เล็มเล็ม เล็มเล็มตรงขอบมันอะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ไม่เป็นไรเนาะครับท่านผู้ชมทำท่าให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกินเลยออกมา เนี่ยครับ เนี่ยครับ สภาพมันก็ลักษณะอย่างนี้ โอเค ทีนี้ได้แล้วเราก็มาแปะติด ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะหาโต๊ะมาวางตรงนี้ก่อน นี่ครับท่านผู้ชมแล้วเราก็แกะสติกเกอร์แล้วเราก็คอยอ่าเล็งให้มันดีๆนะครับท่านผู้ชม เล็งวางให้มันดีๆเลยนะครับถ้าไม่งั้นนะติดแล้วก็ติดเลยประมาณนี้ เดี๋ยวเนอะ เสียวเหมือนกันนะ ประมาณนี้มั้ง ใช่ไหม เนี่ยครับ ติดแล้วนะครับ โอเคแน่ใจว่าเราอ่า ชัวร์เราก็ติดให้มันแน่นไปเลยนะครับ กดกดกด กดให้มันแน่นๆไปเลย <laughs> นะครับ แล้วตัวนี้บ่าวแจ็คก็เอาตัวนี้มานะครับตัวที่ใส่กล้องอะครับ ตัวใส่กล้องก็ไอซื้อไอตัวนี้จาก Lazada นะครับตัวเสริมอะครับ เนี่ยตัวเสริมแต่ตัวนี้ตัวฐานกล้องเราก็ใส่ตรงนี้เลย ประมาณนี้ครับ จะใส่กลับอย่างนี้ก็ได้จะใส่ขึ้นอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยครับท่านผู้ชม ก็ลักษณะใส่ใส่ก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ นะครับตัวนี้บ่าวแจ็คซื้อตัวนี้เพิ่มมานะครับเพิ่มเพื่อที่จะ ให้มันแอร์ตัวกล้องมันใส่ให้มันไม่ได้โดนกระจกอะครับ แล้วตัวนี้เราก็ดัดขึ้น นะครับ ประมาณนี้ครับ เห็นแล้วเนาะประมาณนี้หน้าตาเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ พร้อมที่ใช้งานได้ เดี๋ยวบ่าวแจ๊คจะเอากล้องมาใส่ให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวกล้องมาใส่ให้ท่านผู้ชมดู นี่ครับท่านผู้ชม หน้าตากล้องมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ทุกอย่างคือทำเสร็จเรียบร้อย <laughs> พร้อมใช้งานได้นะครับ กล้องบ่าวแจ็คจะใช้ของ GoPro เจ็ด นะครับ เพราะว่า GoPro เจ็ด นี้มันจะมีแหลกมีเคสของมัน เพื่อที่เราจะใส่อะแดปเตอร์ใหม่ได้อีกต่างหากนะครับ เนี่ยครับตัวอะแดปเตอร์ครับ เพื่อที่จะใส่ไมค์นะ เพราะว่ามันจะได้พูดคุย พากย์ไปด้วยครับ โอเคเนาะ แค่นี้แหละครับ รีวิวตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ เป็นแนวทางเนาะสำหรับคนที่อยากจะทำ กล้องติดหมวกนะครับ เนี่ยครับหน้าตาลักษณะแค่นี้ครับ ยังไงยังไงแล้วก็อย่า ลืมนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็ลักษณะกล้องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคลิกทุกคลิกเลยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรอย่างคอยติดตามดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ